เย้กลับมาแล้วนะคะในช่วงสุดท้ายกับพวกเราทั้งหกคนค่ะ ในช่วงของ The One Man Show
One Man Show
ในช่วงนี้นะคะเราจะสรรหาหนุ่มๆที่มีความเจ๋ง โอ้โห เท่อะ cool อะรับรองได้เลยค่ะว่าเราจะได้รู้ว่าความคิดของหนุ่มๆนะคะเขามีความคิดอะไรกันบ้าง พวกเราทั้งหกคนเนี่ยจะได้รู้กันนะคะ
ใช่แล้วนะคะ และในวันนี้นะคะ แขกรับเชิญที่ทำให้เรารู้สึกเซอร์ไพรส์นะคะแล้วก็ต้องมาแต่งตัวแบบนี้อยู่ข้างๆเราแล้วนะคะนั่นคือพี่แวนนั่นเอง
ว้าว จาก Trix O Treat
จะทำยังไงให้มันอารมณ์ดีก็ one two three หนึ่งสองสามสี่ let's go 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 rock and roll
เป็นวงดนตรีนะคะสไตล์ Rockabilly
Yeah.
นี่
อืม
หลายๆคนอาจจะยังสงสัยว่า เอ๊ะวงดนตรีแนว
อืม
Rockabilly เนี่ย มันเป็นวงดนตรีแนวไหนแบบไหนช่วงไหนคะพี่แวน
แนวไหน เออ อืม
แนวดนตรีน่าจะเป็นช่วงถัดจาก ห้าสิบ มา
โอ
ถัดจาก
ก็คือ้แบบ ห้าสิบ ก็เป็นเอลเอลวิสเป็นพวกต่างๆ
เอล
ทึมทึม
นานาอะไรใช่ใช่
ตึกตึก
แต่มันก็เป็นแบบคาบเกี่ยวกันนะครับ ก็คือเอาเอาเอาดนตรี
อืม
rock and roll แบบแบบพวกเอลวิสเงี้ย
ค่ะ อ่าฮะ
มามา mix กับดนตรีคันทรีกับ
อื ม
แจ๊สบลูอะไรอย่างเงี้ยจนจนเป็นแบบสำเร็จสำสำเร็จรูปกลาย
มันผสมผสานกันอยู่
เอ
กลายเป็น rockabilly อะครับ
โอ
อคือมั้น
ก็คือเพิ่มให้มันสนุกขึ้น
รวมหลัก
อือหือ
รวมความหลากหลายของความแบบสนุกสนานในช่วงนั้น
ใช
อืม
มา mix รวมกัน
่
โอ้
เป็นแบบนี้
ฮะเออใช่ เพราะพวกเราก็สงสัยนะว่า เอ๊ะทำไมโปรดิวเซอร์กับพี่ไซริทำไมต้องให้เราแต่งตัวกันแบบว่าย้อนยุคขนาดนี้ ซึ่งหน้าตาเราไม่ค่อยจะได้กันเลยจริง
จริงเหรอ
พอเบรกพอเบรกสุดท้ายนี่ไขข้อสงสัยเลยนะว่าทำไมถึงชุดถึงได้เข้ากับเขาขนาดนี้
ๆใช่ เออใช่
มันจะ
เอ
นี่
ร็อกมันก็ไม่ร็อก
อ
เยี่ยวใจได้ยังไง ก็เพราะฉันคือ Classic girl Classic girl โอ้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 ทำตัวร้อนแรง
ขวัญเองเคยแต่งตัวแบบนี้นะ
จริงเหรอ
ไปไหน
แล้วก็ไปเจอพี่เขาที่สวนรถไฟด้วยเป็นสไตล์แบบว่า
อ๋อจริงดิ
Pink Up Girl
อ๋อ
ถามพี่เขาว่าพี่เขาจำพี่ของขวัญได้หรือเปล่า
เออ
เออ นั่นน่ะสิ
จำได้หรือเปล่าคะ
ฮะ
ไม่ได้ ไม่ได้เพราะว่าไม่
ปึง
ไม่ได้จ้า
สวยพอ
เออเออเออ
นี่ถามถามพี่แวนต่อดีกว่านะ
จำ จำไม่ได้
อือหือ
คะทำไมพี่แวนถึงหลงไหลหรือว่าชื่นชอบแนวเพลงแนว Rockabilly ค่ะ
อืม
อืมจริงๆมันเหมือนแบบว่าชอบจริงๆไม่ได้ไม่ได้เป็นแนวนี้ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับเป็น
ค่ะ
อืม
เป็นพังก์เป็นอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมาเริ่มศึกษาแล้วก็เหมือนเริ่มโตขึ้นก็เริ่มชอบแนวแนวเพลงที่แบบว่าคือผู้ใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยหรือว่า
อ๋
ค่ะ
แล้วก็เรื่องแบบ
อ
culture เรื่องรสนิยมของของการแต่งตัวอะไรอย่างนี้ด้วย
อือหือ
อ
ค่ะ
อยู่ใน
ืม
วงการ rockabilly นี่มากี่ปีแล้วคะ
น่าตั้งแต่เริ่มทำนี่น่าจะสิบสิบปีได้นะ
โอ้โห
ประมาณสิบ
อยู่กับดนตรีเนาะ
ก็พอสมควร
สิบปีเลยอ่ะ
แต่ว่ากว่ากว่าจะมีคนรู้จักก็นานเหมือนกัน
นานใช่ไหมคะ
พี่แวนคะแล้วแล้วหนูอ่ะหนูหนูสงสัยว่าคือสมมุติว่าพี่แวนบอกว่าพี่แวนชอบเดินตลาดรถไฟใช่ไหมคะแล้วแต่งอย่างนี้มันร้อนมันยังไงแบบอะไรยังไงไหมอ่ะ
อย่างที่ หมายถึงว่าเครื่องแต่งกายแบบนี้แบบว่าถ้าเป็นสไตล์เราแล้วถ้าไปแบบเดินในชีวิตประจำวันปกติแล้วมันมีปัญหากับพี่แวนบ้างไหมคะ
แบบอยู่เมืองไทยอากาศมันร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็ถ้าแจ็คเก็ตอะอาจจะต้องเปลี่ยนครับ แต่ว่าแต่ถ้าเหมือนผู้ชายก็จะมีความอดทนนะเพื่อความเท่นะครับ
เข้าใจเข้าใจ
มีความอดทน
มันมันก็ยุ่งยากเหมือนกันแบบว่าทั้งเนี่ยต้องหวีผมต้องทำอะไรอีกเหมือนกัน แต่ว่ามันมันเป็นเหมือนแบบก็เหมือนผู้หญิงต้องแต่งหน้าต้องอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีความสุขอย่างหนึ่งอะครับ
อ่าใช่
ผมทรงนี้นี่นานไหมคะพี่
เออไม่ไม่นานครับ
สเปรย์สเปรย์เยอะไหม
เป็นไง
ไม่มันไม่ได้ใช้สเปรย์ครับ ถ้ายุคนี้
ไม่ต้องสระไม่ต้อง
เขาจะใช้มันเป็นเขาเรียกว่า pomade อะครับ มันจะเป็นเป็นเหมือนแว็กแล้วก็จะหวีได้เรื่อย
ใช่แค่พกหวีแค่อันเดียวเนี่ยตลอดทั้งวันเลยนะ
ใช่ๆ ผู้ชายแนวนี้ก็ต้องก็ต้องต้อง
เหมือนแบบสมัยก่อนปะคะที่เหมือนแบบในโฆษณาที่แบบ
โฆษณากางเกงยีนไง
อ๋อ
นี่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 เฮ้ยเท่จังเลยอ่ะ
เลยอ่ะ
นี่
เฮ้ยมองไกลๆผู้หญิงคนนั้นเหมือนมิ้มนะ
เออ
จริง
แล้วที่แบบเจาะจมูกเจาะหูนี่ก็คือเป็นแนวนี้ด้วยหรือเปล่าคะหรือว่าเป็นความชอบส่วนตัว
ความชอบส่วนตัวครับ
ตั้งแต่แรกที่พี่บอกว่ามาแนวแนวพังก่อน
แล้วพลาดไหมคะพลาดมาแล้ว
ไม่ใช่เคยพลาดบ้าง
เอ๊ะเอ๊ะอันไหนพี่คะ คนไหน คนไหน คนไหนคือพี่แวนคะ
มีใน
นี่
จำรอยสักที่ต้นคอพี่เขาได้
นี่แกดูยังคอพี่เขาเลยเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ แต่เราพูดถึงดนตรีแล้วจะไม่พูดเครื่องดนตรีก็ไม่ได้นะ ที่พี่แวนถืออยู่ สงสัยเขาว่ามันหนักไหมคะอันนั้นเนี่ย
ก็หนักเหมือนกันนะครับ
เออแล้วมันเล่นแตกต่างยังไงกับกีตาร์แล้วก็ไวโอลินนะคะ
อ่ามันจะเล่นมันจะต้องมีถ้าแนว rockabilly มันจะมีการเคาะเคาะที่สายด้วยแล้วก็แล้วก็ดึงอะครับมัน
อ๋อเนี่ย
เดี๋ยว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 ก่อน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 ที่แกถามว่าเล่นยากไหมหนูขอถามก่อนว่า มันคืออะไร
อ๋อ
คะ
คืออะไร
อยากรู้มันคืออะไร
ก็ลืมไป
เขาเรียกว่า double bass นะครับ
ค่ะ double bass ถ้าเป็นหนูหนูจะเรียกกีริน
ฮะ
เพราะว่าเหมือนกีตาร์ผสมกับไวโอลิน
อืม
เป็นลูกครึ่งกีริน
นี่ดีนะ ดีนะฉันไม่พูดว่าเชลโล
Double bass
We gonna rock this town, rock it inside out. We gonna rock this town, make us scream and shout. Let's rock, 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 man, rock. We gonna rock till we fall, we gonna rock till
แล้วก็คือต้องถือเล่นเหมือนกัน
ใช่ต้องต้องต้องตั้ง ตั้งขึ้น
ตั้งขึ้น
พี่แวนคะแล้วเสน่ห์ของแนวเพลงนี่มันอยู่ตรงไหนอะคะ
มันเป็นเหมือนเพลงเต้นรำอะครับเพลงแบบสนุกสนุกแบบ เหมือนเปิดฟอร์อะ
เต้นรำเหรอ
อ่าอ่านึกออกนึกออก
ไม่ใช่เต้นยังไง
เต้นยังไงเต้นยังไง
เต้นแบบ
อยากเห็น
สวิงอะครับ
สอนหน่อยสอนหน่อยสอนหน่อย
สอนหน่อยได้ไหม
มันคล้ายๆที่แบบว่าเป็น
ขยับแต่มือขยับแต่มือ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมใช่ไหมพี่ที่แบบว่า
เขาเรียก แก๊งสวิง
ออกมาอะไรอย่างเงี้ยผู้บีก็ไม่รู้กูบีอะไรอย่างเงี้ยเธอ
แดนนะครับ
จริงจริงเราเรามาร้องอย่างนี้เหรอกูเบ
ไม่ใช่ฉันก็
เดี๋ยวเดี๋ยวขอฟังแนวเพลงก่อน
โอ้อันนี้อันนี้อันนี้จะเป็น มีกลิ่นของพังนะครับ ต้องเป็นเพลง ใหม่ๆของของที่วงครับจะเป็นเพลงช้าหน่อยแล้วก็จะมีแก๊ง ลองดูใน เอ็ม วี ได้นะครับเอ็ม
นี่
วี ตัวใหม่มันก็จะมีแบบที่เขาเต้นโชว์กันนะครับ
อ๋อ
เต้นเป็นคู่อ่ะเหมือนดนตรีแนวนี้ต้องแบบว่าเหมือนเอาไว้เอาไว้จีบสาวครับในยุคนั้น คือแบบว่าเปิดฟลอร์เสร็จปุ๊บแล้วก็ ในผู้ชายกับผู้หญิงสมัยก่อนก็จะไม่มีโอกาสได้แบบเจอกันครับต้องต้องต้องมาเจอต้องมาเจอกันในงานแบบนี้เหมือนงานคอมของงาน
คือภาพ
เวลาเรียนจบ
ภาพมันคือภาพมันขึ้นออกมาเลยว่าแบบว่า
ใช่แต่แต่เป็นยุคนั้นนะครับ
ทานข้าวกันก่อนพอเริ่มจีบจีบปุ๊บตอนท้ายเดี๋ยวจะเป็นแบบการ
ใช่ ก็คือเขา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 ไม่สามารถจะจับมือหรือแตะเนื้อต้องตัวกันได้ในยุคนั้นไงก็บอกว่า มีโอกาสก็ตอนเต้นนี่แหละ
โอ้โห
ตอนนี้แหละ
และฉันจะรัก ฉันจะรัก จะรักเธอให้ถึงที่สุด
เห็นพูดถึงขนาดนี้เนี่ยขวัญอยากรู้จังเลยว่าสาวๆที่เข้ามาจีบพี่เนี่ยต้องเป็นสไตล์ rockabilly หรือเปล่า
ตอนนี้คงตอนนี้คงไม่มีใครมาจีบ
เอางี้ถ้าเลือกได้ถ้าเลือกได้คือต้องแต่งแนวแบบว่า แนวนี้หรือเปล่า
Pin up girl หรือเปล่าเป็นสไตล์
ก็คงจะเป็น
ทำไมต้องเป็นแบบวิท
คงจะเป็นสาวที่เป็น pin up ละมั้งครับ
Pin up จริงๆนะเพราะว่าตอนที่ขวัญไปสวนรถไฟเนี่ยขวัญคิดว่าขวัญแต่ง pin up แล้วขวัญไปเจอที่นั่นขวัญตายเลยนะ
จริงเหรอ
เพราะว่าที่นั่นเนี่ยเขาแต่งเต็มมากแล้วแต่ละคนนะคิ้วหน้าเนี่ยเป๊ะมากแล้วก็สวยมากด้วย
ไปแล้วฉันต้องลองไปเดินบ้างแล้ว
ถูกคือมันมาจากความรักก่อนเนาะ
ใช่ไหม
ความรักความชอบในแนวนี้แล้วก็บวกกับ รู้สึกว่าตัวเองเป็นในสิ่งนั้นพอทำออกมาปุ๊บแล้วมันก็ใช่
ตายละแล้วถ้าอย่างนี้เนี่ยมีหนุ่มๆอยากจะเข้ามาแนวนี้บ้าง rockabilly เนี่ยพี่มีอะไรแนะนำไหมคะเราจะแบบรับเขาเข้ามาเลยไหมแบบพี่ผมอยากเป็นลูกศิษย์พี่เลย
ต้อง ต้องมีต้องมีหวีถีก่อนหวีที่ใช้หวีเหา
เหน็บกระเป๋า
และเยล
วิเสนียดหรือเปล่า
เออเออเออ
นั่นเป็นไว้หาเหานี่
เออวิเสนียดหรือเปล่า
ก็จริงๆเริ่มจากฟังเพลงก่อนก็ได้ครับพอเหมือนฟังเพลงเยอะๆเราก็จะรู้ว่าแบบ นักดนตรีที่เล่นเขาแต่งตัวยังไงอะไรยังไงแล้วก็
จะไปเอง
ใช่พอเพลงมาก็ทุกอย่างก็ไปหมดนะครับ
เดี๋ยวหนูขอถามพี่แวนอีกเรื่องหนึ่งค่ะอยากรู้มากเลยคือ คนที่มีใจรักในดนตรีแนวนี้นะคะ แนว rockabilly อย่างเงี้ยค่ะ มีตอนนี้มีเยอะไหมแล้วก็มีสมาคมมีคลับหรือมีชมรมที่เขาแบบว่ามารวมตัวกันแบบว่าแชร์แบบว่าดนตรีแนวนี้บ้างไหมคะ
ก็มีนะครับก็อย่างส่วนมากแนวดนตรีอาจจะยังไม่ค่อยมีแต่ว่ากลุ่มที่มาฟังเพลงแล้วก็มาเต้นกับที่วงเงี้ย
อืม
มันจะมีมีมีแก๊งบางกอกสวิงนะครับ
บางกอก
เขาก็จะมาเต้นมาเต้นด้วยแล้วก็สอนคนที่อยากเต้นด้วยอะไรเงี้ย
อ๋อก็คือนี่คือเป็นคลับที่เปิดเปิดให้แบบหลายๆคน
ใช่ใครก็เข้ามาก็ได้ครับมัน
ใช่ไหมคะ มีวันรวมตัวไหมคะพี่แวน
วันศุกร์อะครับวันศุกร์เขาจะ
วันศุกร์
ร้านจะอยู่ที่สีลมใต้ตึกยูไนเต็ด
สีลมด้วย
ก็
ใต้ตึกอยู่ใน
ก็จะมีทั้งคนไทยทั้งฝรั่งทั้งเนี้ยก็คือพอพวกพี่เล่นเริ่มเล่นปุ๊บเขาก็จะมาเต้นกันเลย เต้นแบบก็คือก็คือมาไม่ได้ใครอยากมาเต้นก็มาเต้นเงี้ยครับแต่ก็จะมีคนที่เป็นเก่งๆเขาก็
แนะนำอีกทีนึง
จะอยู่อยู่ที่นั่นอยู่แล้วก็เขาเหมือนเขาจะมาบ่อยหน่อยเขาก็จะสอนให้
โอ้โห อันนี้มีมีเสียค่าใช้จ่ายอะไรไหมคะ
ไม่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 เสียที่นั่นนะครับ แต่ถ้า
ไม่เสียที่นั่นไม่เสียที่นั่น
อยาก
แต่เสียที่นี่
ไม่ถ้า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 อยากจะเรียนให้เก่งขึ้นจริง ๆ ให้รู้จริงๆเงี้ยก็คือครูเขาก็จะมีที่สอนของเขา
อ๋อ
เป็นโรงเรียนสอนเป็นแก๊งบางกอกสวิงอะ
ก็ติดต่อกันอีกที
แต่ว่าถ้าเกิดอยากไป
ใช่ก็เขาก็ไปติดต่อกันเอง
อยากไปสนุกสนาน อยากไปแบบว่า enjoy ดนตรีแนวนี้นะคะ ก็คือไปได้ทุกวันศุกร์ใช่ไหมคะ ที่สีลมตึกยูไนเต็ดนะคะเป็นคลับของเขาอยากจะไปเทิมเทิมแท่มแท่มอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เขาจะเป็นคลับมาเต้น
เราลองไปกันไหม
ไปได้เลย
เออนะพี่แมนคะแล้วเวลาแล้วเวลาไปอ่ะคือสงสัยคือเขาใช้อะไรไปหมายถึงว่าแบบ
ใช้อะไร
ไม่ใช่
ใช้อะไรไป
ที่แบบขับรถเก๋งธรรมดาคือเห็นแต่งตัวเต็มขนาดนี้ไงต้องขับมอมอเตอร์ไซค์แบบคันใหญ่ๆ
อ่าหรือว่าเป็น
เออ
เอาเป็นเรียกว่า classic car หรือเปล่า
ที่มันคันใหญ่
เขาใช้อะไรไป
ฮาเล่นะ
ฮาเล่
ฮาเล่
ฮาเล่ดิวิสันหรือเปล่า
เก่า
แฟนทอม
ดู
ดูเก่าอะไรอย่างเงี้ย
ดูขอเป็น classic car ได้ไหมคะ มีอะไรบางหัวนิดนึง ส่วนใหญ่เขาจะไปยังไปยังไงคะ หรือว่าอินตีนหัวจรดเท้ายันพาหนะหรือเปล่า
หรือแล้วแต่
แล้วแต่ครับจริงๆ แล้วแต่ว่าใครมีอะไรก็ไปของเขากันเองครับ
เพราะส่วนใหญ่แบบผู้หญิงอย่างนี้ไงผู้หญิงจะแบบถ้าเป็นเราเราอย่างเงี้ยแต่งหน้าผมมาเต็มเราจะไม่อยากแบบซ้อนมอไซค์อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยฟีโน่
มันไม่เหมือนแม้ว่ามอเตอร์ไซค์จะแพงก็เถอะแต่เราก็แบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวผมเราจะเสียอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าผู้สาวๆที่แบบที่พี่แวนชอบอย่างเงี้ยเขาอยากพี่แวนเปลี่ยนแนว พี่แวนจะแบบโอเคไหมถ้าจะเปลี่ยนเป็นแบบว่าเซอร์ลี่ซือนี่ซือนี่ซือนี่
ฉันฉันขอเพิ่มนิดนึงได้ไหม คือคนเนี้ย
เออ
รักแล้วอ่ะ
อ่า
เออ
แนวนี้
รักเลยอ่ะ รักจริง ๆ อ่ะ แต่แบบ
แม่ของลูกเลยอะ
เออ คนนี้มันโดนอ่ะ แต่แบบ คือหนูอยากให้ใช้ชีวิตประจำวันแบบปกติบ้าง พี่แวนเปลี่ยนแนว เพื่อหนูและลูกของเราในอนาคตได้ไหมคะ
ได้ไหมคะ
หนัก
หนักหนักอ่ะ
แสดงว่าไม่เปลี่ยนใช่ไหม
อาจจะมีคนละครึ่งทางอะไรเงี้ยครับ
อ๋ออยู่บ้านก็อีกแบบหนึ่งได้ไหม
อ๋อ คือถ้าฉันไปกับเธอฉันยอมให้แต่ถ้าฉันไปทำงานก็ขอไม่
แต่จริงๆคงไม่ครับคงไม่เปลี่ยนดีกว่า
นี่เห็นไหม
นี
นี่่ต้องรักที่เราเป็นเราใช่ไหมคะพี่แวน
อืม
ใช่วันหนึ่งเดี๋ยวก็จะมีปัญหากันอยู่ดีครับ
ค่ะ
อ่ะใช่ใช่ใช่
นั่น จบตรงที่ไม่เปลี่ยนขอเป็นตัวเองค่ะ
ใช่
I don't care
เออ I don't care I don't care
I don't care
เลือกได้
แต่เกาหลีพี่มาแล้วนะคะ
เฮ้ย
เออมานิดนึงแล้วนะคะพี่
แสดงว่าพี่เขาชอบทูเอนีว่า
ไม่เธอแต่ก็อย่างที่บอกไปไงว่าดนตรีมันไม่มีการแบ่งนะในเรื่องของแบบว่าดนตรีเห็นไหมเขาก็ยังมา
เอาเหรอ
mix กันได้นะทั้งคันทรีเอย
ใช่
rock and roll อย่างเงี้ยเขาก็มา mix กัน
บวกพังเข้าไปด้วยนะเออ
เออ
เอางี้ดีกว่านะคะวันนี้เนี่ยพูดคุยกันพอหอมปากหอมคอแล้วเดี๋ยวให้พี่แวนเนี่ยฝากผลงานกับคุณผู้ชมดีกว่าค่ะ
ใช่แล้ว
ใช่แล้ว
ครับตอนนี้ก็มีอ่า มี เอ็ม วี ตัวใหม่เพิ่งปล่อยไปนะครับชื่อเพลงเป็นเธอก็ดีอะครับลอง เข้าไปดูกันได้ใน YouTube อะครับแล้วก็ติดตามเหมือนข่าวสารอะไรได้ใน Facebook ของ Trix O Treat นะครับ
อื
ได้ครับ
มนะโอ้โหดูสิแต่งเพลงให้เอมี่เลยอ่ะเป็นเธอก็ดี
เป็นเธอก็ ไม่ใช่
ไม่ใช่
เป็นเธอ
เป็น
เป็นเธอก็ดี
เอาเหรอ
เป็นเธอก็ดีอย่าลืมติดตามด้วยนะคะโอ้โห
ใช่วันนี้นะคะเราก็มีของเล็กๆน้อยๆมอบให้แขกรับเชิญด้วยนะคะเป็น Allure Magazine volume ล่าสุดเลยค่ะนางแบบนางแบบก็หน้าตางานงานนั่งอยู่ข้างหลังพี่อะค่ะ
ใช่แล้ว ข้างหลังพี่แวนนั่นเองนะคะแล้ววันนี้นะคะต้องขอบคุณพี่แวนมากนะคะที่มาร่วมนะคะแลกเปลี่ยนความคิดนะคะประสบการณ์ทางดนตรีกับพวกเรานะคะอย่าลืมติดตามผลงานของพี่แวนด้วยนะคะวง Trick or Treat นะคะสำหรับค่ำคืนนี้นะคะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะติดตามชมรายการ A'Lure Runway ได้ทุกวันศุกร์สามทุ่มครึ่งถึงสี่ทุ่มครึ่งค่ะ
ก่อนจากกันไปขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะกับบริการดีๆจากดอกจันสามสามหกเก้า
Allure Magazine
ใช่แล้วและขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะคะสำหรับค่ำคืนนี้ฟันดี้ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
บ๊ายบาย
You know the reason I just don't wanna let you cry. When we're not, we're not alive. Don't you want to take my life? Darling, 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 please kill me. Kill me, kill me, kill me, please. Kill me, kill me, kill me, please. Kill me, kill me, kill me, please. Kill me, kill me, please.